เอาอีกแล้วนะคะ หวังต้าลู่เก็บอาการเขินไว้ไม่อยู่ค่ะ ถามกี่ทีนะคะ ก็ยังคงเป็นลิซ่า สำหรับพระเอกหวังต้าลู่ค่ะ แน่นอนค่ะว่าเขาก็เป็นชาวไต้หวันนะคะ แล้วก็มีผลงานละครซีรีส์ทั้งในจีนและก็ในไต้หวันค่ะ หลายเรื่องมากๆนะคะ แถมพอไปสืบประวัติค่ะ ครอบครัวของเขานะคะก็มีธุรกิจนะคะที่เยอะแยะมากมายค่ะในไต้หวันนะคะ ถือได้ว่าเป็นกลุ่มธุรกิจชั้นนำในไต้หวันกันเลยทีเดียวนะคะ แถมเคยออกตัวแรงมากๆค่ะ ล้อฟรีกันเลยทีเดียวนะคะ ว่าชอบน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ ยกให้เธอนะคะเป็นสาวในฝันกันเลยทีเดียว ถึงขนาดนะคะที่ตอนนั้นไปออกรายการรายการหนึ่งค่ะ มีการฝึกซ้อมเต้นนะคะ ด้วยท่าเดียวกันกับน้องลิซ่าค่ะ ในเพลงที่ชื่อว่า Treasure นะคะ ก็เคยทำมาแล้วค่ะ แถมยังอยากจะให้เธอนะคะ ได้เห็นท่าเต้นนั้นด้วยนะคะ ถึงขั้นไปกระซิบบอกไช่สีคุนนะคะ ว่าเอาให้เธอดูหน่อยนะคะ เพราะว่าไช่สีคุนก็รู้จักกันกับน้องลิซ่านะคะ แต่ตอนนั้นเนี่ยไช่สีคุนบอกว่าฉันไม่มีไลน์นะจ๊ะ แต่ <laughs> ที่มีแต่ก็ไม่เอาให้ดูนะคะ ซึ่งตอนนั้นค่ะก็ในรายการนะเขาก็เขินมากๆเลยนะแถมล่าสุดค่ะมีรายการไปถามเขาอีกแล้วนะคะว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ หนุ่มคนนี้ค่ะก็ยังคงยืนยันนะคะคำเดิมค่ะว่าชอบลิซ่านะคะ คนนี้ไม่เปลี่ยนค่ะ แถมขณะที่ให้สัมภาษณ์นะคะ เจ้าตัวก็ออกอาการเขินมากๆเลยนะ โดยเขาค่ะก็บอกว่าเขาชอบลิซ่านะคะ ถ้าลิซ่าค่ะมายืนอยู่ตรงหน้าเขาจริงๆนะคะ ก็คงจะทำตัวไม่ถูกละค่ะ ไม่รู้ว่าทำไมนะคะ แต่ว่าเขาจะรู้สึกเขินค่ะแหมแน่นอนนะคะ ถ้าหนุ่มๆเนาะเจอน้องลิซ่าก็คงจะเขินกันออกอาการแบบนี้แล้วค่ะ คงไม่ใช่แค่คุณนะคะ แต่เพียงแต่ว่าคุณนั้นเป็นพระเอกนะคะ ก็ควรจะเก็บฟอร์มไว้สักนิดหนึ่งหรือเปล่านะ <laughs> อันนี้ก็เป็นโมเมนต์ค่ะที่น่ารักค่ะที่เจ้าตัวนะคะมีให้สัมภาษณ์นะคะ แล้วก็มีการพูดถึงน้องลิซ่าค่ะ แอดก็เลยเอามาฝากนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า